สวัสดีครับผมเพชรวิเศษ สอแต่แช
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณสองสัปดาห์
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายศิษย์เจอนงครับ
อยู่ที่
จังหวัดตรังครับ
อยู่ที่ตรังเลย และอยู่นั่นมีใครเป็นคู่ซ้อมเรามั้งครับ
ก็มีพี่ๆเพื่อนๆในค่าย
กับพวกในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบห้า
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสอง
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณห้าสามห้าสี่
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยครบเครื่อง
วันนี้มาเจอฟิลนะไม่เคยต่อยกัน
ครับ
ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
ศึกษาเคียงต่อยฟิลยัง
สาครับ
เขามวยสไตล์
มวยหมัดครับหมัดเก่ง
อ่ะวันนี้ วันนี้มาเจอฟิล
ครับ
วางเกมวางแผนยังไงดี
ก็ตามสไตล์
อ่าต่อยตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้นขึ้นไปเดียว
ครับ ครับ
ล่าสุดต่อยไหนไว้
ต่อยที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
เพชรนำทิพย์ศิษย์ออดพิบูลครับ
ไปไหนบ้าง
ชนะน็อกยกสี่
ชนะน็อกไปด้วย เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยเก้า
ก็เวทวันนี้เลย เมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
ปอนด์จุดสาม
หนึ่งจุดสามนี่เหลือจุดหนึ่งเอง
ครับ
ก็เดี๋ยวเข้าไปน่าจะผ่านแล้วล่ะ ร่างกายไปนี่กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
ก็คุมมาประมาณสามครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สี่กว่า
คนจังหวัด
ตรังครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวตรังและ เอฟ ซี ติดตามเป็นพิเศษด้วยครับเต็มที่แน่นอน
วันนี้ พร้อมเอาชนะกับใครนะวันนี้คู่ที่สองช่องห้าเลยอ่ะขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ